นิยายรักโรแมนติก บ้านไร่แสนรัก เขามองไปที่สกุณีแวบหนึ่งก่อนมองพิมล อยากอะไรบอกป้านงนะ หรือทำเองเลยก็ได้ ตามสบาย วันนี้พี่คงยุ่งนิดหน่อย ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้มาดูแล พี่ไตรไม่ต้องเป็นห่วง ตามสบายค่ะ เราเองก็ไม่ได้อยากมาเป็นภาระ บ้านนี้ก็เหมือนบ้านพิมลอยู่แล้ว พิมลยิ้มสดใส ส่วนไตรยิ้มใจดี ต้องอย่างนั้นสิ ตามสบายเลย ต้องขอตัวก่อน เอาไว้เย็นๆเจอกัน ไตรบอก แล้วมองสบตาสกุณีแวบหนึ่งก่อนจะเดินออกไป พิมล เรามาให้เขาลำบากใจหรือเปล่า สกุณีเอ่ยแบบเกรงใจ แต่พิมลหัวเราะ เธอไม่ได้มาที่นี่ นานแค่ไหนแล้วพิมล จะสองปีแล้วมั้ง แต่โทรมาคุยกับพี่ไตรบ่อย แล้วก็เจอพี่ไตรบ้าง ถ้ามีธุระกรุงเทพ พี่ไตรจะแวะเวียนไปที เขาเป็นเพื่อนกับพี่สมา นานแล้วหรอ ไม่แน่ใจนะว่า นานแค่ไหน แต่เท่าที่จำได้ ตอนที่เรียนมัธยม ก็เห็นเขาเป็นเพื่อนกันแล้ว ว่าแต่เธอ ตกลงจะไม่บอกพี่ไตรหรอ เรื่องที่เคยเจอกันมาก่อน บอกแล้วสกุณีเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เมื่อไหร่พิมลตกใจเอ่ยถาม สกุณียิ้ม ก่อนจะเล่าเรื่องให้ฟัง โห นี่เธออยู่คุยกับพี่ไตร จนดึกดื่นเลยหรอ พิมลอมยิ้ม ร้ายกาจ ร้ายกาจ โอ้พระเจ้า กามเทพเริ่มแผลงสอนแล้ว พิมลทำท่าปลื้มใจ หยอกล้อเพื่อน สกุณี มองขอนไม่จริงจังนัก และแก้มแดงเรื่อๆ โดยไม่รู้ตัว มานี่ดีกว่า จะพาไปดูอะไรดีๆ พิมลชวน แล้วเดินนำ สกุณีตื่นตาตื่นใจ เมื่อเข้ามาพบว่าห้องนี้เป็นห้องสมุด ภายในนี้มีหนังสือมากมาย ถูกจัดไว้เป็นระเบียบ มันมากมายราวกับว่าเป็นหอสมุดด้วยซ้ำ เป็นไง น่าทึ่งไหม โห ไม่อยากเชื่อเลย แล้วเขาเอาเวลาไหนมาอ่านหนังสือพวกนี้กัน สกุณีเลือกหนังสือมาเล่มหนึ่ง เปิดออกอ่าน เรามีเวลาอีกเป็นอาทิตย์ วันนี้สำรวจในบ้านกันก่อนแล้วกัน พิมลเอ่ย สกุณีเงยหน้ายิ้ม นก ไปนั่งตรงโน้นกัน เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือ สองสาวเดินไปตรงมุมเล็กๆของห้อง แล้วนั่น โต๊ะทำงานหรอ สกุณีถาม เมื่อมองไปอีกมุมหนึ่ง เห็นมีโต๊ะทำงานตั้งอยู่ บนโต๊ะมีหนังสือกองมากมายเช่นกัน อ้อ โต๊ะทำงานพี่ไตร พี่ไตรจะเขียนหนังสือในนี้ ศกุนีพยักหน้ารับ ตลอดแทบทั้งวัน สองสาวใช้เวลาอยู่แต่ในห้องหนังสือ ศกุนีเลือกหนังสือมาอ่านอย่างเพลิดเพลิน ขณะพิมลหลับเป็นเสียส่วนใหญ่ และพอใกล้เย็น สองสาวก็ออกมาช่วยแม่บ้าน และคนงานสองสามคน จัดสถานที่งานเลี้ยง ซึ่งเป็นงานเลี้ยงต้อนรับสองสาวนั่นเอง จัดเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ทว่าสองสาวเดินทางมาก่อนวันกำหนด ที่จริง ไม่ต้องจัดก็ได้นะคะป้า ทำยังกับว่าเป็นแขกพิเศษมาไกลซะอย่างนั้นแหละ พิมลเอ่ย คุณไตร เธอเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วละค่ะ ป้าแม่บ้านเอ่ยด้วยความเอ็นดู นึกว่าคุณพิมลจะมาวันนี้ ไม่คิดว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน เปลี่ยนใจกระทันหันค่ะป้า ถ้ารู้แบบนี้ คงโทรบอกไม่ให้เตรียมของพวกนี้แล้ว ลำบากป้าเปล่าเปล่า ไม่ลำบากหรอกคุณพิมล ที่จริง คุณพิมลมาก็ดีเหมือนกันนะคะ คุณไตรจะได้พักผ่อนบ้าง อ้าว ทำไมล่ะ พิมลสงสัย ก็ปกติ คุณไตรไม่หยุดพักเลย นี่เห็นว่าวันนี้สั่งงานยกใหญ่ คงจะหยุดพักอยู่เป็นเพื่อนแขก อย่างนั้นเลยหรอคะป้า ศกุนีทำหน้าเกรงใจ อย่าเกรงใจเลยคุณศกุนี ดีแล้ว คุณไตรเธอจะได้พักบ้าง ป้าแม่บ้านเอ่ย นั่นสิ อย่าห่วงเลยนะนก ถ้ามัวแต่เกรงใจมากขนาดนี้ ก็ไม่สนุกกันพอดี เชื่อเหอะหน้าว่าพี่ไตรเขาไม่ได้ลำบากอะไร สองสาวช่วยเตรียมของจนเสร็จสิ้น แม้จะไม่มีอะไรมากนัก แต่มันก็เป็นงานเลี้ยงต้อนรับที่ดูดีมากทีเดียว ขอบคุณนะคะ ที่จริงไม่ต้องลำบากอย่างนี้ก็ได้ พิมลเอ่ยขอบคุณไตร เมื่องานเลี้ยงจบลง คนอื่นๆกลับเข้าที่พักหมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ถือโอกาสเลี้ยงคนในบ้านด้วย คงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ที่ดูไม่เป็นงานเฉพาะน่ะ ไม่เลยค่ะ สนุกดีออก หากเป็นงานเฉพาะสิ พิมลจะลำบากใจ ไตรอมยิ้ม อยากเที่ยวที่ไหนบ้าง บอกมาได้เลย พี่ไตร จะเป็นไกด์หรอ ใช่ วิเศษ งั้นพรุ่งนี้ เริ่มจากการทัวร์ในไร่ดีไหม อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ชายหนุ่มอมยิ้ม แล้วมองสกุณี ที่นี่ไม่มีอะไรน่าเที่ยวมากนัก เป็นชีวิตจำเจเดิมๆ หากไม่เบื่อกันก็ยินดี แต่ด้านหลังด้านโน้น มีธารน้ำตก น้ำตกหรอ ทำไม พิมลไม่เห็นรู้ว่ามี เมื่อก่อนนี้ยังรกมาก แต่ตอนนี้เข้าไปเที่ยวได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยม นกเขาก็ชอบน้ำตก พิมลมองไปทางเพื่อนสาว สกุณีรู้ดีว่าเพื่อนกำลังคิดอะไร จึงมองตาดุใส่ แต่พิมลกลับหัวเราะ ชอบน้ำตกหรอครับ เออ ก็ไม่ถึงกับชอบเสียทีเดียว สกุณีเอ่ย ส่วนพิมลอมยิ้ม แล้วจริงๆชอบอะไรครับ ก็ไม่รู้สิ บอกตามตรงว่า ไม่รู้ว่าชอบอะไรเป็นพิเศษ แต่โดยรวมแล้ว คิดว่าตัวเองชอบสถานที่สงบเงียบ มากกว่าสถานที่มีผู้คนเยอะเกินไป เสียงดังมากเกินไป นกเขาชอบความเงียบ เป็นส่วนตัวน่ะ พิมลเสริม เขาชอบอ่านหนังสือและชอบวาดภาพ อย่างนี้ก็เป็นคนใจเย็นสิครับ ไม่มั้ง ปกติใจร้อน สกุณีเอ่ย เขาว่า คนชอบอ่านหนังสือ ชอบวาดรูป จะเป็นคนใจเย็น มีอารมณ์สุนทรี ถ้าอย่างนั้น คุณไตร ก็เป็นคนใจเย็นนะสิ ผมมักจะสวนทางเสมอ พิมลมองไตร แล้วอมยิ้ม ก่อนทำเสียงกระแอมไอ เหมือนทั้งสองคนจะทิ้งให้หล่อนนั่งเหงาปาก มาครั้งนี้ ดูแปลกไปอย่างนะคะ พี่ไตร แปลกอะไรหรอ ธรรมดา พี่ไตรค่อนข้างจะคุยน้อย แต่มาครั้งนี้ดูจะคุยเก่งทีเดียวแหละ ดีใจนะคะที่เป็นแบบนี้ พิมลเอ่ย และมองไปทางสกุณีอย่างมีความใน ซึ่งไตรก็มองออก เขาอมยิ้ม ขณะที่สกุณีรู้สึกร้อนหน้าและอยากหยิกเพื่อนสักทีสองที การสนทนาดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งดึก จึงได้แยกย้ายกันไปนอนเช้าของวันใหม่ อากาศแจ่มใสอย่างที่เคยเป็น สกุณีตื่นมารับกับความสดชื่น และหลังจากทานอาหารเช้า การเที่ยวชมกิจกรรมภายในไร่หอไตรก็เริ่มต้น ไตรอธิบายถึงสิ่งต่างๆวิธีต่างๆตามขั้นตอนให้สองสาวฟังเมื่อมาถึงส่วนที่ทำเป็นงานวิจัยตลอดเวลาสกุณีแอบลอบมองเขาอย่างทึ่งเขามีความรู้มากมายและสมกับเป็นผู้นำแม้ว่าจะไม่ใส่สูทผูกเนคไทนั่งห้องแอร์ไตรก็ยังหล่อ เขาพาไปยังส่วนที่เป็นฟาร์มโคนมและได้พบกับแม่วัวที่ใกล้คลอดซึ่งไตรเป็นคนคอยดูแลมันด้วยตัวของเขาเองอย่างไม่ต้องพึ่งสัตวแพทย์ หลังจากนั้นเดินทางไปยังส่วนที่เป็นโรงงานก่อนจบลงตรงส่วนที่เป็นสวนผลไม้กว่าจะดูครบก็เล่นเอาเหนื่อยล้าแต่ก็มีความสนุกเพลิดเพลินและได้ความรู้ เพียงระยะสั้นๆทำให้สกุณีรู้สึกสนิทสนมเขาอย่างรวดเร็วแต่ได้รู้จักเขาว่าเป็นคนเช่นไรและคงจะยากที่จะหาผู้ชายวัยเดียวกันกับเขามาเปรียบเทียบ วันนี้สนุกจังแต่ก็เหนื่อยไม่เบาพิมลเอ่ยขณะนั่งเล่นบนระเบียงในตอนกลางคืน ถามหน่อยเหอะพี่ไตร งานเยอะอย่างนี้ทำยังไงไหวพิมลเอ่ยถาม ทำไมล่ะไม่ได้ทำพร้อมกันนี่ไตรตอบเสียงเรียบ ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงทำไมพี่ไตรไม่หาคนช่วย พี่ก็มีลูกน้องหลายคนแล้วไตรตอบ หมายถึงช่วยทำแล้วช่วยคิดช่วยปรึกษาน่ะพิมลเอ่ยทำหน้าทีเล่นทีจริง งานแบบนี้คงหาคนชอบน้อยมันจำเจเกินไปจะว่าไปแล้วไม่เห็นเดือนเห็นดาวต้องหมกมุ่นอยู่แต่ในไร่ตลอดเวลาคงไม่มีใครชอบ อาจมีก็ได้นะพิมลเอ่ยแล้วอมยิ้มสายตามองสกุณีแล้วก็เห็นดวงตาสวยของเพื่อนสาวดุใส่แต่พิมลหัวเราะ แนะนำให้คนหนึ่งเอาไหมพิมลเอ่ยสกุณีใจหายวาบส่วนไตรอมยิ้มมุมปาก เป็นแม่สื่อด้วยหรอเราไตรเอ่ยเสียงนุ่มนวล อยากลองเป็นค่ะพิมลตอบทันควัน แล้วงานที่ทำอยู่ล่ะเป็นไงไตรชวนเปลี่ยนเรื่องทำให้สกุณีโล่งใจ พิมลเล่าเรื่องงานให้เขาฟังลืมเรื่องคุยเมื่อกี้ไปจนกระทั่งรู้สึกง่วงนอน พิมลว่านอนกันดีกว่ารู้สึกง่วงแล้วทุกคนง่วงยังถ้าไม่ง่วงก็ตามสบายพิมลขอตัวก่อนแล้วกัน พิมลจงใจจะเปิดโอกาสให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันตามลำพัง หากแต่สกุณีรู้ทัน จึงขอตัวเข้าไปนอนบ้าง ใช่ว่าไม่อยากอยู่คุยกับเขา แต่สกุณีรู้สึกเขินต่อไตร เมื่อพิมลเล่นคุยขนาดนั้น ไตรไม่ได้เข้านอน เข้ามานั่งเขียนบทนวนิยายภายในห้องทำงาน แต่ไม่ว่าจะคิดยังไง สมองเขาก็กลับวกวน นึกถึงแต่ใบหน้าสวยๆของสกุณี จนชายหนุ่มต้องเก็บงานบนโต๊ะ พาตัวเองเข้าห้องนอนไปเช่นกัน ไงไอ้เกลอ ได้ข่าวว่าหยุดงานทำตัวเป็นไกด์เลยหรอ เสียงสะมาอารมณ์ดี ก็ไม่เห็นจะเป็นไกด์ตรงไหนนี่หว่า ก็แค่พาชมในไร่เท่านั้นเอง เออ แหม รีบออกตัวเชียวนะ ว่าแต่สองสาวไปทำอะไรให้ลำบากใจหรือเปล่า เปล่า ทำไมเปล่า นายไม่คิดจะลำบากใจเลยหรอ สะมาเอ่ยพึมพำ ไตรทำหน้าสงสัย แล้วนึกออกว่าสะมากำลังสื่อถึงอะไร นี่ ไอ้เกลอ อย่าลุ้นไม่เข้าท่าหน่อยเลย ไตรเอ่ย แน่ใจนะ ว่าไม่เข้าท่า โธ่เอ้ย ไตร จะปิ๊งก็ปิ๊งเถอะหน้า ฉันอยากฟังข่าวดีของแกจะแย่อยู่แล้ว ไตรหัวเราะในลำคอ แล้วว่าไง ตกลงนายว่าสวยไหมล่ะ ก็สวยดี แค่นั้นหรอ สามากำลังกวนประสาทไตร ก็สวยดีแค่นั้น แล้วจะให้อะไรอีก จีบไง จีบนะ เป็นไหม ไตรอมยิ้ม และหัวเราะออกมา ที่โทรมานี่ ตกลงมีอะไรหรือเปล่า โน ที่โทรมา แค่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เท่านั้น ฉันก็สบายดี ไตรเอ่ย โน ไม่ใช่เรื่องนั้น สมาเอ่ยเสียงดัง ถ้าเป็นเรื่องน้องสกุณีละก็ ฉันว่า ไตรทำท่าทางอ้ำอึ้ง ถ้านายไม่จีบ ฉันเตะ สมาขู่เสียงแข็ง อะไร ไอ้นี่ จะมาบังคับได้ไง ได้ก็แล้วกัน ถ้านายไม่จีบ ฉันจะเตะนาย คนสวยๆนิสัยดีๆแบบนี้ หาได้ที่ไหน อย่าลืมนะ ถ้าไม่อยากโดนเตะก็จีบซะ สมาวางสายลง ไตรสูดหายใจลึกก่อนจะยิ้มคนเดียว เขายอมรับว่า เขารู้สึกต่อสกุณีอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึก นึกคิดต่อผู้หญิงใดมาก่อน เขามองหล่อนด้วยความสนใจ แบบผู้ชายมองหาผู้หญิงมาเป็นคู่ครอง แต่ไตรก็ยอมรับว่าเขาจีบสาวไม่เป็น อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยจีบใครมาก่อนก็ได้ ตลอดชีวิตที่เป็นหนุ่ม ไตรไม่เคยคิดเรื่องผู้หญิงด้วยซ้ำไป เขาทุ่มเทเวลาให้กับงานจนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ โห สวยจัง พี่ไตร พิมลตื่นตาตื่นใจกับน้ำตกตรงหน้า ไม่นึกว่ามันจะสวยงามขนาดนี้ มันไม่ใช่น้ำตกสูงนัก แต่มันมีความสวยอย่างธรรมชาติ ธารน้ำกว้างพองาม น้ำไหลเอื่อยๆ ลดหลั่นเป็นสามชั้น มันไหลไปถึงไหนคะพี่ไตร พิมลเอ่ยถาม ทุ่งนาฝั่งโน้น ก่อนจะไหลลงคลองอีกที แล้วไปรวมที่อ่างเก็บน้ำด้านโน้น อ่างเก็บน้ำหรอ ใช่ แต่มันก็มีคลอง แตกไปหลายที่ พี่เองก็ไม่แน่ใจว่ามันไปสิ้นสุดตรงไหน เออ น้ำน่าเล่น ลงเล่นได้ไหม พี่ไตร ได้สิ ที่นี่ปลอดภัย นก เล่นน้ำกัน สกุณีส่ายหน้าทันที นึกแล้วเชียว ไอ้อาการกลัวน้ำนี่ ไม่หายสักกะที